สวัสดีครับผม เราหน่วยชุดปฏิบัติการที่ 2 นะครับผม กู้ภัยร่มไทรมินบุรีนะครับวันนี้นะครับมาชุดนอกนะครับผมพอดีรีบนิดนึงนะครับ แต่เรามีบัตรนะครับเรามีหมวกนะครับเรามากับเพื่อนๆอาสากู้ภัยหลายๆคนอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับยิ่งกดยิ่งดีนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกัน
ไปนะครับวันนี้เรามี
พูดเลย
เหตุอะไรครับพี่มีเหตุอะไรครับ
มีเหตุคนบ้าครับผม รู้สึกว่าอาละวาดนี่เดี๋ยวผมจะไปช่วยเหลือสังคมหน่อย เราพร้อมลุย เราพร้อมลุยยามคุณมีภัยคุณต้องมีเรา
ผมฟังไม่มีบัว
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมพื้นที่ ชายอาละวาดนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงพื้นที่แล้วครับผมชายอาละวาดคลุ้มคลั่งนะครับผม
เตรียมไอ้อุปกรณ์นะนาทีไอ้พยายาม ปิดไฟก่อนก็ได้
แม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว มาแล้วส่องไฟ เอาไม้ยาวๆนะส่องไฟให้นาทีหน่อยส่องไฟให้นาทีหน่อย
ไหนคนไหนคนไหน เฮ้ยแล้วอาละวาดอะไร
เข้าชาร์จหน่อย
ฮะ นี่ตำรวจนะอาละวาดอะไร นี่มีบัตรเนี่ยตำรวจเนี่ยมารายงานตัวหน่อยดิ
ตามมาตามมาตามมาอย่าห่างอย่าห่างอย่าห่าง
อะไร
อาละวาดอะไร
เปล่าผมนี่อยู่ขี่รถเนี่ยถามว่าพี่มาทำอะไรกัน
แล้วเขาบอกใครใช้อาละวาดเขาเนี่ยเขาวอกันมาเนี่ย
เขาบอกว่าเราอ่ะ
ผมอยู่คนเดียวไม่ได้มีเสียงอะไรเลย
ไม่ใช่เหรอใครอ่ะ เขาบอกเขาไม่ใช่
เอ้า ลุงบอกว่าเสื้อแดงเนี่ย
เอาไปถามป๋าดิคนไหน
ใครอาละวาดอะไร
ถามว่า
นั่นน่ะสิ
คนไหน
เราก็นิสัยดีอยู่ไม่ได้ฟังเสียงใช่ไหม
ดูแล้วไม่นั่นนี่ไม่เห็นมีอะไรนี่ป๋าเขาก็ไม่ได้อะไรนี่ คนไหนผิดคนหรือเปล่า
อะไรฮะ ผมอยู่เมืองไทยอาละวาด
คนไหนป๋า คนนี้เหรอ เฮ้ยไม่ได้เขายังเป็นบริสุทธิ์อยู่นะป๋า
ผมอาละวาด
มันเรื่องอะไรมาเคลียร์กันก่อนมาใจเย็นๆ
ก็เรื่องอะไรป๋าจะให้ผมมาต่อยเขาได้ไงเนี่ยเขาเป็นบริสุทธิ์อยู่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด พกอาวุธปะเนี่ยป๋าไปทำอะไรให้เขาเนี่ย
พกอาวุธปะเนี่ย
ไม่เรา
ตอนนี้เราก็ถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับผมได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีชายอาละวาดนะครับผมหนึ่งคนนะครับผมร่างกายสูงใหญ่นะครับผม ตอนนี้เราก็ถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ ตรวจพบชายหนึ่งคนนะครับผมสวมเสื้อสีแดงตามที่รับแจ้งเอาไว้นะครับผม ตรวจค้นร่างกายไม่พบอาวุธนะครับผม
นมอะไรมากินไม่รู้
ขนมเซเว่น
มันเป็นเปื่อนลิ้นน่ะ
ถุงเซเว่นก็อยู่
ผมเลยแบบแกล้งผมบอกว่า
เพื่ออะไรแกล้งเพื่ออะไร
ไม่รู้
คุยกัน
ไม่รู้จะพูดยังไง
เดี๋ยวผมขอโทษนะ
เดี๋ยวป๋าเดี๋ยวน้องเขาจะขอโทษ
อยู่มาเตะผมต่อยผม
โทษป๋า เนี่ยเคลียร์กันได้เอา
แล้วผมจะแกล้งเขาเพื่ออะไรเขา
เนี่ยน้องก็อย่าไปทำป๋าอีกนะ
อยู่มาเตะมาต่อยผมเนี่ย
นี่เดี๋ยวถ่ายรูปไปด้วยเดี๋ยวเผื่อทำอีกถ่ายไว้
เป็นเรื่องเข้าใจผิดเหรอครับพี่
เป็นเรื่องเข้าใจผิดเนาะโอเค
ผมรู้สึกกินผมตรวจนมไป
เดี๋ยวมีอะไรป๋า
เฟื่อนๆผมก็เลย
คราวนี้เขาจะไม่ทำอันตรายป๋า
แกล้งผมไม่รู้เลย
นะ ต่อไปจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับป๋าถ้าป๋ามีอะไรป๋าแกล้งใคร
อยากให้มาเตือนสติเขา
ผมก็ไม่ได้โวยวายอะไร
เราก็หวังดีกับเขาซื้อของให้เขากิน
ไอ้หนุ่มน้าจะบอกให้นะทุกวันนี้บ้านเมืองมีขื่อมีแปรมีกล้องนะยังไงก็ไม่รอดต่อให้เองฆ่าลุงตายเองก็ไม่รอดนะ
ผมไม่ฆ่าแล้วผมฆ่าคนฆ่าคนไม่เป็นหรอก
โอเคป๋าผมเข้าใจแล้ว
รู้แล้วว่าเองไปตบไปตีเขาก็ไม่ได้เขาอายุมากแล้ว
ไหว้ป๋าอีกเที่ยวนึงจะได้เป็นพยานแล้วเอกถ่ายรูปไว้เนี่ยโอเค
เขารุ่นพ่อเราเขาไม่ได้รุ่นเดียวกับเรา
ให้เกียรติ
ต้องให้เกียรติเขา
เอกถ่ายโอเคนะโอเคป๋าไปหนูว่าเข้ากับบ้านไปปะ
จบไปโอเคมาถ่ายเป็นหลักฐานแล้ว
คันนี้หน่อย เจอรถคันดำ ฮะ จะไปให้นู่นให้เขาดูนู่น
ถ้าเขาเอารถเขาสั่งฉันเอง
ให้เจ้าของมาเอา
เดี๋ยวไปซื้อเบียร์เซเว่นก็ได้
ถ้าเขามาเอาเอง
เรามาซื้อเบียร์เซเว่นเฉย
ต้องกินแล้วพอแล้ว
พอก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวป๋าจะอารมณ์ไม่ดีหนุ่มเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาหา
ไปเดี๋ยว ถ้าเรื่องถึงสอนอนี่คือยาวเลยเนี่ย
เนี่ยเคลียร์กัน
ก็เมื่อกี้อุบัติเหตุเมื่อกี้นี้ก็คือวัยรุ่นนะครับก็คือเมาสุราอาละวาดนะครับทำร้ายผู้มีอายุก็คือคนแก่นะครับผม ทางเรานะครับทางอาสากู้ภัยร่มไทรได้ระงับเหตุเรียบร้อยแล้วครับตกลงเคลียร์กันได้ครับ เหตุการณ์ปกติ